สวัสดีครับทนายเจนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ศาลแขวงนนทบุรีนะครับวันนี้มาทำหนังสือรับสภาพหนี้ให้กับทางโจทก์เขานะครับเนื่องจากคดีนี้เนี่ยนะผมเป็นทนายจำเลยนะครับในคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์นะครับ คือลูกความเนี่ยโดนฟ้องมา2คดีด้วยกันนะครับคดีแรกเนี่ยทุนทรัพย์2ล้านนะครับอีกคดีหนึ่งทุนทรัพย์ 300,000 นะครับ คดี2ล้านเนี่ยวันก่อนลงคลิปไปแล้วนะครับว่า ศาลพิพากษายกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับส่วนคดี 300,000 เนี่ยนะครับ นัดสืบพยานเนี่ยช่วงปลายเดือนนะฮะแล้วก็มีคดีที่จำเลยเนี่ยฟ้องกลับข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับที่ ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ปรากฏว่านะครับ คดีหนึ่งนะฮะ ยกฟ้องไปนะครับ ส่วนอีก2คดีเนี่ยที่เราเป็นทั้งจำเลยแล้วก็เป็นโจทก์นะฮะตกลงกันได้นะครับว่าจะจ่ายเงินให้กับทางโจทก์เขานะฮะ 200,000 บาทนะครับแล้วก็แปลงหนี้กันไปเป็นหนี้ทางแพ่งนะครับคดีอาญาให้มันเลิกกันทุกคดีนะครับฝ่ายโจทก์เนี่ยในคดีที่ยกฟ้องไปแล้วเขาก็ ไม่ยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับแล้วก็ในคดีที่ เขาเป็นโจทก์นะครับตัว 320,000 นะฮะยอดประมาณนี้นะก็รับไป 200,000 นะครับแล้วก็ถอนฟ้องกันไปนะครับแล้วเราก็จะไปถอนในคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาให้เขานะครับ อันนี้ก็ถือว่า จบโดยที่ ไม่ต้องสืบพยานกันทุกคดีนะครับ คุยกันได้นะฮะ แต่ว่านะฮะกว่าที่จะ เดินมาถึงจุดนี้นะครับ การที่ตกเป็นจำเลยนะครับ ทางเลือกของท่านนะฮะมีไม่มากนะครับ ผมมักจะเน้นย้ำเสมอนะครับว่า จำเลยเนี่ยนะ ถ้ามีทางสู้ก็ควรจะต้องสู้ครับ ถ้ามีทางสู้ก็ควรจะต้องสู้เพราะอะไรครับเพราะถ้าไปยอมอย่างเดียวเนี่ยนะ แล้วไปรับตัวยอดหนี้ในคดีอาญาเนี่ยนะ การจะแบ่งจ่ายเนี่ยนะ มันถือว่าเป็นการรับสารภาพในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ผิด ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ ผิดทางแพ่งเนี่ย ไม่ติดคุกนะ แต่ผิดทางอาญาเนี่ยติดคุกครับ นะงวดใดงวดหนึ่งที่ไปรับว่าจะจ่ายให้เขา แล้วไม่จ่าย ติดคุกทันทีครับศาลไม่สนใจนะฮะฝ่ายโจทก์เขาสามารถที่จะ ยื่นคำร้องต่อศาลให้ศาลเนี่ยนะ พิพากษาได้เลยนะครับ จำเลยเนี่ยนะในคดีอาญาก็ควรจะต้องรับ โทษเท่าที่ตัวเองกระทำนะ อันไหนไม่ได้ทำนะก็เป็นสิทธิ์สู้คดีอยู่แล้วนะครับแล้วเผอิญว่าเจอลูกความที่ เขา ไม่ยอมคนง่ายๆนะครับนะ ก็เลยสู้คดีหนึ่งรับคดีหนึ่งนะครับแล้วก็ถอนกันไปนะถอนกันไปก็ถือว่าจบสวยนะเขาก็ จบคดีจ่ายตังค์เรียบร้อย 200,000 นะฮะแล้วก็เป็นเรื่องทางแพ่งนะให้ไปดำเนินการผ่อนจ่ายกันในคดีแพ่งนะถึงแม้ว่าจะผิดนัดหรืออะไรเนี่ยหลังจากนี้ก็ไม่มีสภาพ บังคับทางคดีอาญาเข้ามาบีบนะฮะก็ถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ